สวัสดีปีใหม่ 2566 กันนะครับ พบกันอีกครั้งหนึ่งนะกับรถยนต์มือสองเถิกเทิง Used Car พศใหม่ รถใหม่ มีอะไรใหม่ๆ มาให้ดูกันบ้าง เดี๋ยวผมพาไปชมกันนะอย่าลืมติดตามกันด้วย วันนี้แน่นอนดีแน่นอน รถเรามีให้เลือกเป็นจำนวนมากนะครับสำหรับ ลูกค้า ที่ชื่นชอบรถยนต์มือสองนะฮะ ถูกกว่าป้ายแดงเยอะมากๆเลย กับเถิกเทิง Used Car ตัวนี้นะฮะตัวนำเสนอเลยกับ Hilux Vigo 4ประตูเกียร์อัตโนมัติคันนี้นะฮะ รถปี 2015 อันนี้เป็นรถเดิมๆนะครับ สวยงามมากๆ เครื่องยนต์ 2,500 ซีซี ลองดูครับภายใน เบาะหนังอย่างดีนะครับพร้อมเกียร์อัตโนมัติ ไม่มีริ้วรอยเลยนะครับรถสวยเราคัดสรรมาเป็นอย่างดีนะฮะกับรถยนต์มือสองเถิกเทิง Used Car ซื้อได้ออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะครับ คันนี้มีอุปกรณ์ครบนะครับ กระบะท็อปอัพ กล้องมองหลัง แม็กยางนะครับสำหรับยางนี่ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลย ขับกันยาวๆไปเลย3 ปี รถเรารับประกันไม่มีชนไม่มีคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับ จัดสัญญาได้ทุกที่ทุกจังหวัดคุณอยู่จังหวัดไหนแจ้งมา กับรถยนต์มือสองเถิกเทิง Used Car เกียร์อัตโนมัติ ขั้นบันได ไม่มีหลุดนะ สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ 094 828 8562 เป็นไงครับ รถคันนี้ สวยงามอย่างที่ผมบอกนะฮะ สวยแล้วก็ที่สำคัญรถ เดิมๆไม่มีอุบัติเหตุ รับประกันให้ 100% นะครับ ซื้อง่ายออกง่ายจัดได้ทั่วประเทศนะครับฟรีค่าทำสัญญา นะฮะเมื่อรถของคุณอนุมัติจัดส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านคุณ ฝากเบอร์ไว้นะฮะ 094 828 8562 กับรถยนต์มือสองเถิกเทิง Used Car สวัสดีปีใหม่ให้โชคดีทั้งปีนะครับ รวยๆถูกหวยทุกงวดวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ